ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ วันนี้พามาดูพื้นที่ริมน้ำนะครับ แปลงสวยนะครับ แปลงนี้ไม่ธรรมดานะครับ อยู่สามแยก ริมน้ำเลยนะครับ ริมน้ำเจ้าพระยานะครับ ทำเขื่อนกำลังทำเขื่อนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เฉพาะทำเขื่อนตรงนี้อย่างเดียวนะครับ20 ล้านนี่ประมาณ20 ล้านนะครับ เฉพาะหน้าที่ตรงนี้อย่างเดียวทำเขื่อนประมาณ20 ล้านนะครับ อันนี้รัฐบาลมาทำให้ฟรีเลยนะครับ อันนี้ริมน้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ ตำบลโผงเพงนะครับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ แปลงนี้สวย มีความพิเศษก็คือว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยาโอบทั้งซ้ายขวา แล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาตรงกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลไปอ่างทองทางด้านนู้นนะครับ เนื้อที่แปลงนี้ก็อยู่ที่6 ไร่ 2 งาน 17 ตารางวานะครับ ราคาที่ 18 ล้านบาทนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ตรงนี้ติดถนนซอยนะครับ รถสามารถเข้าออกได้สบายทำโรงแรมทำรีสอร์ทได้อะไรนะครับ ซื้อไว้เก็งกำไรนี่ ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เป็น เวลาประมาณ 14:26 นาทีนะครับ นี่ดูบรรยากาศ ริมน้ำนะครับ นี่ มีเรือลากทรายแม่น้ำนะครับทำเขื่อนให้เรียบร้อยนี่ เวิ้งนี้เลยนะครับ นี่ตั้งแต่ กอไผ่นี้นะครับ ลากไปดงป่าข้างหลังเลยนะครับ นี่ลากตรงไปดงป่าข้างหลัง รวมบ้านไม้หลังนี้ด้วยนะครับ นี่ ลากไปดงข้างหลังรวม ไม้หลังนี้ตรงกอไผ่นี้นะครับ หลังกอไผ่ นี้เป็นถนนซอยนะครับ ที่เข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับ100 เมตรก็เข้ามาถึงที่เลยนะครับ ข้างหน้าเป็นถนนลาดยางรถพ่วงวิ่งสวนกันได้นะครับ18 ล้อวิ่งสวนกันได้สบายนะครับรถเข้าสบายนะครับแถวนี้นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ขอบอกให้ก่อนน้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้เป็น ใกล้กับ บางบานนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งความ ศิวิไลความเจริญกำลังจะมานะครับ เพราะว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยาสองที่มาจากบางไทรมาทะลุบางบานใกล้ๆกับตรงนี้เลยนะครับ มวลน้ำก็จะ มาตรงนี้ทำให้สวยน่าอยู่มากเลยนะครับ สร้างเป็นบ้านพัก ที่พักหรือว่าทำเป็นรีสอร์ทร้านอาหารนะครับ จุดไคลแม็กซ์ก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยาที่โอบรอบแล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตรงกับที่ เลยไปด้านนู้นสวยงามจริงๆนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่ไถเตียนนี่เขา ขอเช่าทำเขื่อนนะครับ ตรงนี้นี่รวมกับบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ แต่เขาไม่ให้บ้านนะครับ สามหลังนี้ก็คือเขารื้อออกหมดนี่หลังที่1หลังที่2หลังที่3นี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถนนซอยที่เข้ามานะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับคนที่เก็บที่ริมน้ำเจ้าพระยาสวยๆราคาไม่แพงนะครับ ที่มีอนาคตแน่นอนนะครับแปลงนี้18ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ6ไร่2งาน17ตารางวานะครับ สนใจโทรมาคุยกันได้นะครับ 0922824928 นะครับลิศนะครับ ที่สวยๆนะครับ ที่ริมน้ำนะครับติดถนน นี้ราวๆ40 เมตรได้นะครับนี่นะครับถนนซอยออกไป ประมาณ100 เมตร ครับ นี่ใหญ่โตนะครับ ถึงถนนใหญ่ นะครับนี่ที่ตรงนี้นะครับ ถนนตรงนี้เป็นถนนซอยนี่ที่นี้นะครับ เนื้อที่6ไร่2งาน17ตารางวานะครับ บริเวณนี้ที่เริ่มตั้งแต่ต้นไม้นี้เลยนะครับลากตรงไปนะครับ นี่แต่ตรงนี้ ลากตรงไปนี่เลย แล้วก็เลี้ยวขวาย้อนไปแล้วเวิ้งนี้ทั้งเวิ้งเลยนะครับมีพื้นที่งอกด้วยนะครับ6ไร่2งาน17ตารางวาราคา18ล้านบาทนี้ถือว่า ไม่แพงนะครับสำหรับ เวิ้งน้ำซี่ ที่สวยแบบนี้ไม่ได้หามาง่ายๆนะครับ สนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่สวยๆนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาโผงเพงป่าโมกอ่างทองนี่เองนะครับเดินทางมาจากถนน347เข้ามาตรงนี้ไม่ไกลนะครับ ไปนครสวรรค์หรือว่าจะเข้ากรุงเทพหรือว่าจะขึ้นเหนืออะไรนี่ไม่ไกลนะครับออกไปจากตรงนี้นะครับ ครับน้ำไฟมีพร้อมนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่อีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ขอบคุณครับ